สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตรเด่นบนหรือวิ่งบนเม็ดเดียวนะคะ FC เรามาดูกันนะคะ สูตรนี้ยังแจ๋วนะคะ ส่วนที่เราเอามาตั้งนะคะ นี่นะ 3 ตัวบนของงวดนี้กับ 2 ตัวล่างของงวดนี้นะคะ ที่เรามาตั้งสูตรที่1นะคะ ส่วนสูตรที่2นะคะ เราก็เอาแสนหมื่นพันของงวดนี้เอามาตั้งค่ะ ที่จะมาออกงวดนี้นะคะ มาดูกันนะคะ เอา8บวก5บวก0นะคะ ก็เป็น3ค่ะ ลดแต้มค่ะ เพิ่มอีก2แต้มนะคะ เป็น5ค่ะ เพิ่มอีก1แต้มเป็น6นะคะ ส่วนตัวนี้เราก็เอา0ตัวเนี้ยค่ะ0กับ6เนี่ยเอามาตั้งนะคะ แล้วก็เขาก็ชนกันที่6ตัวเดียวนะคะ FC เราก็เอามาตั้งตรงนี้นะคะ วิ่งเม็ดเดียวเลยนะคะ ดูงวดที่2ค่ะ เอา8มาบวก6เป็น14ค่ะ เอา4มาบวก3เป็น7ค่ะ7 6นะคะ 9 0ค่ะ7กับ4ตัวนี้มาตั้งค่ะ ชนกันที่7ตัวเดียวนะคะ มาที่หลัก10ค่ะ มางวดที่3ค่ะ เอา3มาบวก3บวก1เป็น7ค่ะ7มาตั้งลดแต้มเพิ่ม2แต้มเพิ่มอีก1แต้มนะคะ แล้วก็เอา7กับ6ตัวนี้มาตั้งค่ะ7 6ค่ะ อันนี้ชนกันอยู่2ตัวนะคะ งวดนี้มาที่เลข6นะคะ มาดูงวดที่4นะคะ เอา6มาบวก5เป็น1ค่ะ เอา1มาบวก8เป็น9ค่ะ9ลดแต้มนะคะ บวกอีก2แต้มนะคะ เพิ่มอีก1แต้มค่ะ แล้วเอา5กับ9นี้เอามาตั้งค่ะ ชนกันที่9เม็ดเดียวนะคะ FC แล้วก็ ไปต่อกันนะคะ งวดที่4ค่ะ เอางวดที่5นี้นะคะ เอา9นี้มาบวก7นะคะ แล้วก็บวก7ค่ะ เป็น13ค่ะ3ลดแต้มนะคะ5 6แบบนี้นะ แล้วก็เอา4ค่ะ4กับ5มาตั้งชนกันที่5เม็ดเดียวนะคะ นี่นะ มางวดที่6กันนะคะ เอา6บวก6บวก1นะคะ ก็เป็น3ค่ะ3ลดแต้มเพิ่ม2แต้มเพิ่มอีก1แต้มนะคะแล้วเอา5กับ8มาตั้งค่ะ ชนกันที่5นะคะ งวดที่เพิ่งออกไปค่ะ อันนี้เข้าที่หลัก10นะคะ ส่วนงวดที่จะออกนี้นะคะ มาเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ วิธีเอามาตั้งค่ะ เอา 3 ตัวบนของงวดนี้นะคะ เดี๋ยว 2 ตัวล่างของงวดนี้เอามาตั้งตรงนี้เลยนะคะ โซนนี้นะ แสนหมื่นพันของงวดนี้นะคะ ที่เราเอามาตั้งนะคะ มาบวกพร้อมๆกันเลยนะคะ เอา8บวก8เป็น 6 ค่ะ เอา6บวกบวก7เป็น 13 นะคะ 3 2 5 6 ค่ะ เอา 6 กับ 1 มาตั้งนะคะ 6 กับ 1 มาตั้งอ่ะชนกันที่ 6 ตัวเดียวนะคะ ตามสูตรเท่านั้นนะ เราก็ต้องดูหลายๆสูตรก่อนนะคะ F4 ว่าจะมาชนกับเลขวิ่งของเราหรือเปล่านะคะ ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะ ว่าเขาจะออกอันใดระวังนิดหนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้นะก็มาดูย้อนหลังอ่ะมีแต่งวดนี้เองนะคะ ที่เขาชนกันอยู่ 2 ตัวนะคะที่เหลือก็ชนกันแค่เม็ดเดียวเม็ดเดียวนะคะ F4 เดี๋ยวเราค่อยมาพบกันอีกสูตรหลักร้อยบนหรือว่าหลักหน่วยบนนะคะส่วนใครที่ไม่ชอบที่พี่ช้างจับคู่ให้หรือหาคู่ให้นะคะ หรือว่า 3 ตัวบนหรือ 2 ตัวบนนะคะ ก็ว่าเอาไปจับคู่เองก็แล้วแต่นะคะส่วนอันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ FC เก่าและใหม่นะคะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงขอให้ปังทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะ